ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ข้าพเจ้าได้ทำนะครับ ก็มีอยู่ 2 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นท้าทายที่ 1 เรื่องที่ 1 นะครับ การเพิ่มปริมาณผู้เรียนอาชีวศึกษาเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ปีการศึกษา 2567 นะครับ สภาพปัญหานะครับ เนื่องจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเนี่ยเป็นสถานศึกษาที่ผลิตและพัฒนานักเรียนนักศึกษา อาชีวะเกษตรให้มีสมรรถนะวิชาชีพ มีคุณภาพและมาตรฐานด้านการเกษตรแนวใหม่ เน้นการฝึกฝนผ่านความรู้ทางด้านทฤษฎี และการปฏิบัติจริงนะครับให้เกิดความชำนาญจนสามารถประกอบอาชีพได้ นะครับ เพราะนั้น จากสภาพปัจจุบันนะครับ จะพบว่าจำนวนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีน้อย ทำให้การผลิตและพัฒนากำลังคน ที่จะสนองความต้องการของสถานประกอบการมีไม่เพียงพอนะครับ มีสาเหตุหลายประการที่เป็นปัจจัยในการ เลือกเรียนสายอาชีพของนักเรียนนักศึกษา เช่น ภาพลักษณ์ของสถานศึกษา ค่านิยม ของผู้เรียนและผู้ปกครอง จำนวนประชากร วัยเรียนลดลงนะครับ ครอบครัวผู้เรียนมีฐานะยากจน ไม่มีเงิน เรียนต่อ นะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณผู้เรียน อาชีวศึกษาเกษตรนะครับ ข้อ 2 ก็คือเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา อาชีวศึกษาเกษตร และการฝึกอบรมอาชีพนะครับ 3 เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของสถานศึกษา 4 เพื่อยกระดับการจัดการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา นะครับ ภารกิจที่เราทำนะครับ ที่ปฏิบัตินะครับ ก็มีการแนะแนวเชิงรุกนะครับ มีประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของสถานศึกษา มีการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น นะครับ การฝึกอบรมวิชาชีพนะครับ มีการโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพ การจัดการศึกษา อาชีวศึกษาเกษตรเพื่อพัฒนาชุมชนก็คืออสกชนะครับ โครงการกองทุนเพื่อ ความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ ก็คือทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงนะครับ การจัดการศึกษาภาคเอกชนหรือภาคสมทบนะครับสำหรับผู้มีงานทำนะครับ การ กำหนดโควต้าพิเศษ และให้ทุนการศึกษา ก็คือเรียนดีแต่ยากจนนะครับ แล้วก็การจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อผู้ด้อยโอกาสนะครับ ผลการพัฒนาที่คาดหวังนะครับ เชิงปริมาณเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษมีจำนวนนักเรียนนักศึกษาเพิ่มขึ้นในปีการศึกษา 2568 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 5 นะครับ 2. มีผู้เรียนผ่านการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของผู้เรียน แรกเข้าเปรียบกับ ยอดที่สำเร็จการศึกษานะครับ สรุป ผลการดำเนินงานเป็นดังนี้ ประเด็นท้าทาย เรื่องที่ 1 การเพิ่มปริมาณผู้เรียนอาชีวศึกษาเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ เชิงปริมาณนะครับ 1 จำนวน นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีศรีสะเกษ ปีการศึกษา 2567 และปีการศึกษา 2568 นะครับ ปีการศึกษา 2567 มีจำนวน นักเรียนนักศึกษาทั้งหมด 1,761 คน ปีการศึกษา 2568 มีจำนวน 1,968 คน ส่งผลให้มีจำนวนนักเรียนนักศึกษา ปีการศึกษา 2568 เพิ่มขึ้นจำนวน 207 คน คิดเป็นร้อยละ 11.75 นะครับ 2. ผู้เรียนผ่านการประเมิน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ร้อยละ 88.03 ของผู้เรียนแรกเข้า เปรียบเทียบกับยอดสำเร็จผู้สำเร็จการศึกษานะครับ ประเด็นท้าทายที่2นะครับ การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบฐานอาชีพแผนกวิชาเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับ สภาพปัญหา การบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพ การศึกษาของสถานศึกษานะครับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนี่ ได้กำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาโดยนำนโยบายการพัฒนา อาชีวศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ก็มีประเด็นการพัฒนาที่ 4 นะครับ การพัฒนาทักษะสมรรถนะ ฐานอาชีพนะครับที่กำลังคนสู่การปฏิบัติ ซึ่งกำหนด รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ฐานอาชีพนะครับ เพื่อเป็นการ ฝึกประสบการณ์อาชีพ แล้วก็สร้างองค์ความรู้ก้าวทันเทคโนโลยีที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สถานประกอบการชุมชนและท้องถิ่นนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ 1เพื่อพัฒนารูปแบบ การจัดการเรียนการสอนแบบ ฐานอาชีพนะครับ 2เพื่อ เสริมสร้างทักษะสมรรถนะ อาชีพให้กับผู้เรียน 3 เพื่อเสริมสร้าง เจตคติการจัดการเรียนการสอนแบบ ฐานอาชีพให้กับ ครูนะครับ ระยะเวลาดำเนินงานก็ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 30 กันยายน 2568 นะครับ วิธีดำเนินการนะครับให้บรรลุก็ 1 ครับศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบฐานอาชีพ ให้กับครูและโรงเรียนเครือข่ายนะครับ 2 แต่งตั้งคณะกรรมการประจำแผนกวิชาเกษตรศาสตร์นะครับ 4 แต่งตั้ง คำสั่งคณะกรรมการดำเนินงาน นะครับ แล้วก็ประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจนโยบายการจัดการเรียนการสอน นะครับขับเคลื่อน การเรียนการสอนตามโครงการ อาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท ผ่านการจัดทำโครงการการจัดการเรียนรู้ การสอนแบบฐานอาชีพนะครับ กำกับติดตามนิเทศให้คำปรึกษาวิเคราะห์ข้อมูลสรุปและข้อเสนอแนะนะครับ แล้วก็รายงานผลปฏิบัติงานและปรับปรุงแก้ไขนะครับ ผลลัพธ์ที่ เกิดจากการพัฒนาที่คาดหวังนะครับ 1 เชิงปริมาณนะครับปริมาณ วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีศรีสะเกษ ได้จัดการเรียนการสอน แบบฐานอาชีพในปีการศึกษา 2568 ไม่น้อยกว่า75% นะครับ 2. ผู้เรียน ผ่านการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ต่ำกว่า70%ของผู้เรียนแรกเข้าเปรียบเทียบกับยอด สำเร็จการศึกษานะครับ ผลการดำเนินงาน สรุปได้ดังนี้นะครับ ของประเด็นท้าทายที่ 2 นะครับ การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบฐานอาชีพ แผนกวิชาเกษตรศาสตร์ ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับ เชิงปริมาณนะครับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษได้จัดการเรียนการสอนแบบ ฐานอาชีพในปีการศึกษา 2568 ดังนี้นะครับ ระดับปวช 1 นะครับ ก็มีบ้านเกษตรผสมผสาน ระดับปวช 2 บ้านเกษตรปลอดภัย ระดับปวช 3 บ้านเกษตรอินทรีย์นะครับ โดยมีจำนวนผู้เรียนบ้านอาชีพเพิ่มขึ้นร้อยละ 96.08 นะครับ เปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2567 และ 68 นะครับ 2. ผู้เรียนผ่านการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนร้อยละ 83.37 ของผู้เรียนแรกเข้าเมื่อเทียบกับยอด ผู้สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา 2567 ครับกับผมก็ต้องขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการ ทุกท่านนะครับ ที่ให้ มาประเมิน ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาวิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษประจำปี การศึกษา 2568 ครับ กับผมขอจบการนำเสนอ เพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2568 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ